คุณหญิงจารุวรรณเมนทกาพร้อมด้วยนายสุวัฒน์อภัยภักดิ์และนายนิติธรล้ำเหลือทนายความส่วนตัวเดินทางมายังศาลปกครองกลางเพื่อชี้แจงคดีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นฟ้องให้วินิจฉัยว่าคำสั่งของคุณหญิงจารุวรรณที่ยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินให้พ้นจากรักษาการผู้ว่าการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือผู้ว่าสตง.เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่โดยนายสุวัฒน์ปฏิเสธให้รายละเอียดเนื่องจากคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลแล้วและจะขอยึดคำให้การของคุณหญิงจารุวรรณที่ออกเป็นแถลงการเป็นหลักที่ยืนยันจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปตามประกาศคปค.ฉบับที่
ฮะว่า เนื่องจากว่าก่อนเข้าสู่กระบวนพิจารณาเนี่ยนะฮะ เราไม่ควรที่จะให้
29 จนกว่าจะมีผู้มาดำรงตำแหน่งคนใหม่ล่าสุดนายสุวัฒน์อภัยภักดิ์ทนายความของคุณหญิงจารุวรรณเปิดเผยภายหลังการเข้าชี้แจงว่าในวันนี้ศาลได้นัดไต่สวนคดีซึ่งคุณหญิงจารุวรรณในฐานะผู้ถูกร้องได้ยื่นเอกสาร 4 ฉบับประกอบการพิจารณาพร้อมยืนยันเรื่องอายุของคุณหญิงจารุวรรณที่เกิน 65 ปีตามบทบัญญัติตามกฎหมายก็ไม่ใช่หลักเกณฑ์ที่จะต้องนำมาพิจารณาเพราะแม้คุณหญิงจารุวรรณพ้นจากผู้ว่าสตง.ไปแล้วแต่ยังมีประกาศคปค.ฉบับที่ 29 ที่ระบุให้ดำรงตำแหน่งไปจนกว่าจะมีการสรรหาใหม่ซึ่งที่ผ่านมานายเสน่ห์จามริกอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนก็อยู่ในตำแหน่งไปจนถึงอายุ 80 ปี